안 녕 하세 요
안 녕하 세요 พวกเรา UnniUnnun เย่ค่ะวันนี้ก็จะมาดูพี่บี
อันนี้อันนั้น
อ้าว ก็คือเราดูสองคลิปนะคะ ดูไปดูคลิปแรกก่อน แล้วค่อยมาดูเพลง Fame กัน ค่ะก็วันนี้ก็จะมาดูพี่บี JB ของน้องเอง
เพลงอะไร
ซึ่งชื่อเพลงว่า AMPM featuring กับศิลปินหญิงท่านหนึ่ง
และ produce โดย Gray
ไปดูกันเลยค่ะ
อิจฉาละหนึ่งอิจฉาละหนึ่ง
รู้ปะกว่าจะทำใจดู MV นี้ได้ มันก็นานอยู่
อันนี้ก็เป็นศิลปินใช่ไหมที่แสดงด้วย
ใช่
넌 이기적이야. 내 하루를 망쳐놔. 너가 의도한 건 뭐 아니겠지만 미로에 갇혀버린 듯 난 출구를 찾지 못해.
หันมาดู reaction อีฟดีกว่า
넌 내 맘대로 부리듯 가지고 놀게. 너의 모든 행동이 싫지 않아. 대체 내게 무슨 짓을 한 거야? 현혹된 듯 every night I think about you. I dream about it. Ooh, I think about you. AM, PM 너만 그려져. AM, PM 시도 때도 없이 중요한 일도 잊은 채 네가 나의 머릿속에 AM, PM 돌아다녀 매일. 어서 내게 와 안겨줘. 널 내 품에 가둘래. 더 깊이 잠식시켜줘. AM, PM 시도
Boy, I know 애가 타는 맘일 걸 알아. 내 눈 속에 비치는 네 모습 so shy. 시선을 느껴 날 바라보는 눈빛. 너는 좀 다른 나로 있을 수 있게 알고 있잖아. You know what I am. Hey. Boy, do you think about me? I do think.
About you, babe. What's on your mind? What's on your mind? Just wanna get over here. 지금까지의 사랑은 goodbye.
AM PM 너만 그려줘.
너만 그려줘.
AM PM 시도 때도 없이
How do you think about
중요한 일도 잊은 채 네가 나의 머릿속에 AM PM
음.
어서 내게 와 안겨줘. 널 내 품에 가둘래. 더 깊이 잠식시켜줘. AM PM 시도 때도 없이.
แต่ก็ไม่มีดีนะยังไม่มีฉากสวีทเลยเบอร์นั้น
จะบอกว่า
เบา
ตลอดทั้งเพลง หัวใจเต้นแรงมาก กลัวอะไรก็ไม่รู้แม่ แม่พักก่อนแม่อย่าพึ่ง
ๆพี่ก็คือแบบหันอย่างเงี้ย แอบส่องแอบส่อง เออน้องร้องไห้
น้ำตาคลอแล้วทุกคนเห็นปะ
ไม่ได้อะเนาะเมนจะมาแตะต้องผู้หญิงมันได้ไง
เดี๋ยวข้ามลงเพลงก่อนแป๊บหนึ่งก็คือ <laughs> ด้วยความที่เราตามพี่บีมานานแหละ
อืม
ก็คือเรารักเขา แต่เราเป็นได้แค่เพื่อน
เหมือน โอเค
<laughs> ใช่เราก็เป็นเพื่อนแหละ
ยองวานีชินกู
เราเข้าใจแล้วว่า
ถูกไหมวะ
ไม่รู้ เราเข้าใจแล้วว่าที่แบบบางคนแบบ แค่เห็นแบบศิลปินตัวเองแบบแสดงละครมีฉากเลิฟซีนกับ ผู้หญิงอะ
อุ้ยแค่เต้นกับผู้หญิงมันก็ไปได้แล้ว
เราเพิ่งเข้าใจตอนเนี้ยแหละเพราะว่าแบบคนอื่นเราไม่ได้เป็นเราเป็นแค่พี่บีคนเดียว
อืม
เพื่อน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 ก็คือเพื่อนเพื่อน เราพยายามคิดอย่างนี้ตลอด
แล้วสองคนนั้นเขาเป็นอะไรกัน
ศิลปินไงแม่ศิลปินร่วมงานกันถูกปะ ใช่ก็เป็นศิลปินไง
อืมเป็นศิลปินไง
มันเหมือน เราแค่นึกภาพตอนเขาอยู่กับผู้หญิงไม่ออกเฉยๆ ปกติเป็นจินยอง
มา
อ้าวผมนยอง
ผู้ชิมอีกหนึ่ง
ก็ ไม่เป็นไรแค่เขามีความสุขเราก็พร้อมจะ support เขาทุกอย่าง
เดี๋ยวนี้ไม่ได้นั่งรถไปไหนไปไหนไปนู่นไปนี่แล้วนะนั่งเรือ
เฮ้ยเราต้องอาศัยเรือ ณจุดๆนี้ใช่
ทุกวง ดูวงไหนก็คือชิปหมด
ใช่เราต้องอาศัยเรือเท่านั้นที่จะมีชีวิตต่อได้ในทุกวันนี้
อืม
พอพักเรามาคุยกันเรื่องเพลง
อืม
ชอบ คือใช่คือเสียงพี่บีก็นี่อยู่แล้วแต่ว่าเสียงศิลปินผู้หญิงก็คือแบบ
เพราะ
เป็นเสียงแหบที่แบบมีเสน่ห์แบบ
อืม
โอ้
เป็นเสียงที่เขากำลังฮิตกันช่วงเนี้ย
ไม่ได้เลย เฮ้ยแต่ว่าเออชอบชอบ
อ๋อ
ชอบพี่บีไม่ได้
อืม
เพื่อน
So tell me what you want. 네가 뭘 원하던 간에 I'm gonna make it right. 내게 딱 알맞게
อันนี้คือโปรดิวเซอร์
I need to be with you.
ปะ
너란 상상 no way.
ไม่รู้
우린 서로 필요한 걸 알아. Yeah, she likes to get by. 고민하지 마. A little bit complicated, but I got that.
ใช่ป่ะ
She might not shine more than you'll ever know. 태양빛 like spotlight 그 아래 우린 더욱 빛날 거야.
อ๋อเอาผู้หญิงขับ
주인공같이 너와 함께 있다면 다 가능해.
โอ้
We got the feel. 주변 사람 모두 우릴 공격해. You're in the frame.
โอ้ย feel แฟนแม่
Got me got it.
โอ้
우린 우리만의 길을 걸어가. We got the feel. I'm going light speed, light speed, light speed.
โอ้ <laughs> สายตาดี
저 끝 에 안 착해 so
หล่อมาก
โอ้
lightly. 깃털 같 이 내 호기심을 자극해 넌.
my god
If this a movie,
เอ้ ย
you're my favorite scene.
เจ็บ
보고 또 봐도 설레니까 rewind. 홍대 아니 어디든지 we on our way, yeah. 굳이 여행을 가지 않아도 돼 if you're next to me. 태양빛
โอ้
อือหือ
like
ยทำไมอันนี้น่ารักจัง
สวย
spotlight 그 아래 우 린 더욱 빛날 거야.
เลย อ๋อ feel แฟนไม่ไหวแล้ว
너와 함께 있다면 다 가능해. We got the feel. 주변 사람 모두 우릴 공격해. You're in the frame. You got me got it. 우린 우리만의 길을 걸어가. We got the feel. We need each other, girl, you know why. Just
แต่ที่ไหนสวยจัง
นั่นสิอ๋อ
Girl, you make me feel so right. Yeah, we got the fame.
อ๋อ มันคือฉากเดียวกับเพลงก่อนหน้านี้ปะ ฉากรถไฟ
มีรถไฟเหรอจำไม่ได้
เหมือน ไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่ต่อกัน
story ต่อกัน
ใช่ ก็คือ อิจฉาที่ อิจฉาแฟนในอนาคตของพี่บี อิจฉาแฟนในอนาคตของ
ผู้หญิง
น่ารักทั้งสองคนแล้วคือเขามีเคมีแปลกๆที่เข้าหากันแล้วแบบ น่ารักว่ะ
แปลกๆอย่างนี้แปลก
มันแปลกๆแต่ว่ามันน่ารักอะแต่แบบ ความแบบอันนี้ก็แบบเหมือนเป็น fangirl พี่บีก็เหมือนแบบแฟน feel แฟนอะมันแบบมันดีแบบ
ๆเพลงสดใสไหม
แค่เขามีความสุขก็พอ
ใช่ไหมอันนี้เป็นเพลงแบบสดใสสดใส
เฟมส์
Fame แปลว่าเกาะ
ค่ะก็ฝากติดตามเพลงก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ AMPM
แล้วก็เพลงเฟม
น่ารักมากจริงๆ
เพลงปัจจุบัน
อย่าแล้วก็ฝากติดตามช่องเราด้วยค่ะ UnniUnnun อย่าลืมกดไลค์
อ๋อ
กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ให้เราด้วยนะคะ
วันนี้พวกเราก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย